โอเคเช็คให้แล้วครับตอนนี้เป็น นะครับ TC 600นะครับตัวนี้นะครับ พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวกำลังเทส แล้วก็ยา ให้แล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องสูบเดียวนะครับผม น้ำมันจะหมดแล้วนะฮะ สายพานเปลี่ยนแล้วนะครับน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็ เปลี่ยนสายพานให้ไป4เส้นนะครับอันนี้ เปลี่ยนสายพานให้ไป4เส้นนะครับที่มันไม่พร้อมแต่ว่าอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปด้วยของแท้ นะครับ แล้วก็พร้อมแล้วดับเลย ก็นี้ตัวเครื่องรถนะครับ ก็
เดี๋ยวเติมน้ำมันไปอีกหน่อยน้ำมันมันมีนิดเดียวก้นถังนิดเดียว
นี่ก็แท็กยางก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ แต่ตัวเครื่องยนต์น้ำมันพวกนี้เราหล่อลื่นนะครับ แล้วก็เช็คพร้อมใช้งานให้แล้วนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องยนต์เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับเปลี่ยนกรองให้แล้วนะฮะ นะโอเค แล้วก็ตัวนี้การใช้งานนะครับเป็นรุ่น ไม่ได้ เป็นรุ่นที่อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่ถ้านั่งบนเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันปกตินะครับผมถ้าเกียร์เดินอยู่ตรงนี้ จะมีเดินช้านะเดินช้าช่องหนึ่งนะฮะ เดินเร็วช่องหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นตู้นวดขึ้นทางนี้นะครับตัวนี้ขึ้นตู้นวดนะครับ ดันไปจะขึ้นตู้นวดนะครับอันนี้ปลดตู้นวดนะครับตัวนี้เป็นปลดตัวเกี่ยวนะครับ อันนี้เกี่ยวนะฮะ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับผมนี่คันเร่ง นะคันเร่งจะมีตัวบีบนะ บีบแล้วดับตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทด้วยแบบสตาร์ทด้วยใจสตาร์ทนะครับ แตรไฟหน้านะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวยกคอนะครับ ยกคอก็คือลงนี่ลงนะครับยกคอนี่ลง ตัวนี้ยกปรับคอรวงนะครับเป็นระบบ manual นะครับง่ายๆนะยกขึ้นยกสูงตัวนี้ข้อได้เปรียบคือเป็นรุ่นที่ไม่ใหม่มากก็จริง แต่ว่าสามารถเกี่ยวข้าวได้สูงกว่ารุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับ แล้วตัวชุดเกียร์นะครับนี่ชุดเกียร์นะฮะเห็นไหม เกียร์เราเขย่าหน่อยนะฮะแล้วก็เข้าเกียร์ นะครับ เกียร์ถอยหลังนะฮะตัวหลังตัว R เกียร์1เกียร์3เวลาเราเข้าเกียร์ช้ามันจะเป็นเกียร์1เวลาเข้าเกียร์เร็วจะเป็นเกียร์3นะครับ ก็สับเกียร์ได้นะครับเนี่ยเกียร์2 4 5 6เกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะนี่มีเกียร์ว่างนะครับ โอเคนี่ปั๊มไฮดรอลิกยกคอขึ้นยกคอลง ตู้นวดอยู่ตรงนี้นะฮะ ตู้นวดอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้รองได้2กระสอบนะ รองได้2กระสอบคือกระสอบซ้ายกระสอบขวา นะครับเวลาจะเลือกเราก็เลือกบิดนะครับ บิดไปทางนี้นะครับบิดปิดทางนี้นะฮะบิดทางนี้ปุ๊บทางนี้จะออกนะครับ บิดทางนี้นะครับทางนี้จะออกนะครับ เลือกเอาสองข้างนะครับดูแลรักษาไม่ยุ่งยากง่าย คู่มืออยู่ตรงนี้นะคู่มือเปลี่ยนสายพานอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์7ตัวนี้ 7.5 แรงนะฮะ นี่ครับดู นะครับเรา ดูแลพวกหล่อลื่นเป็นหลักนะครับ ใส่ประกอบเรียบร้อยนะฮะ เตรียมตัวส่งไปโคราชนะครับ ก็เตรียมตัวส่งไปโคราชนะครับของ คุณพี่ สุพัฒน์นะฮะ สุพัฒน์นะครับผมเดี๋ยวมาจำมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็พี่ดู YouTube แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ confirm การจัดส่งวันอาทิตย์นี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ TC 600นะครับเดี๋ยวก็ เตรียมจะส่งให้นะครับสวัสดีครับ